ลดไขมันในช่องท้องให้เห็นร่อง 11 1 คือการกินโปรตีนให้ถึงค่ะ โปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ 1.5 คูณน้ำหนักตัวจะเท่ากับกรัมโปรตีนที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ พูดทุกคลิปเลยนะคะ เพราะโปรตีนค่ะทำให้อิ่มนานค่ะ ไม่กินจุบจิบระหว่างมื้อและไม่หิวจุบจิบระหว่างวันค่ะ 2 ค่ะคือการดื่มน้ำให้ได้เยอะๆนะคะ รวมถึงผักด้วยค่ะ ทานให้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าผักนะคะมีไฟเบอร์สูงมากเลยค่ะ ช่วยดูดซึมนะคะ ไขมันที่เราทานเข้าไปค่ะ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ 3 ค่ะคืองดของหวานและเครื่องดื่มที่มีรสหวานทุกชนิดเลยนะคะ ฟังดีๆนะคะ ถ้าเราต้องการลดไขมันเราจะต้องงดน้ำตาลให้ได้ก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พลอยนำมาแชร์มาแบ่งปันทุกวันเลยนะคะ หากใครนะคะอยากให้พลอยดูแลเรื่องการจัดการอาหารการกินให้อย่างถูกต้องและถูกวิธี และในเรื่องของจับคู่ของสารอาหารต่างๆนะคะ ว่ากินยังไงให้ถูกต้องนะคะ ค่ะพลอยเปิด coaching นะคะ ตัวต่อตัวที่ทำให้นักเรียนของพลอยสามารถลดน้ำหนักได้ 2-9 กิโลภายใน 21 วันค่ะ เป็นสูตรลีนไวเห็นผลคาตาเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้แล้วพลอยจะติดต่อกลับนะคะ หากคลิปดีๆแบบนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาหาพลอยได้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่น และเป็นกำลังใจให้ครูพลอย Pa Firm ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย